เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองช่วงนานาสาระ ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นอย่างไม่มีจำกัด
ย้ำว่าไม่มีจำกัด
เลยนะคะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ไปเที่ยวหลายๆ คนก็คงจะออกเดินทางค่ะไปเที่ยวกันในหลายที่เลย ดังนั้นคำถามของเราก็คือ ถ้าเพื่อนๆจะไปเที่ยวเนี่ยเพื่อนๆจะนั่งรถไฟหรือนั่งเครื่องบินไปดี
ฮะ นานาสาระ
ถ้าไปเที่ยวจะเลือกนั่งรถไฟ หรือนั่งเครื่องบินดี
ค่ะ ก็ชอบนั่งรถไฟมากกว่าค่ะ เพราะว่าได้เก็บบรรยากาศรอบๆข้างด้วย เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ ชอบนั่งเครื่องบินค่ะ เพราะว่ามาถึงจุดหมายเร็วกว่านะคะ แล้วก็ชอบเป็นคนชอบอะไรเร็วๆค่ะ
ก็ชอบนั่งเครื่องบินมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันประหยัดเวลาแล้วก็เวลานั่งอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นวิวท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยดีค่ะ
ชอบนั่งเครื่องบินครับ ก็มันสะดวกดีก็ไม่ชอบอะไรที่มันยาวๆ สบายมากกว่า
ชอบนั่งรถไฟอะค่ะ เพราะว่าตอนที่รับน้องเนี่ยจะไปโดยรถไฟไปลำปางโดยรถไฟ แล้วก็ บนรถไฟก็จะมีกิจกรรมให้ทำเหมือนมันจะมีพื้นที่มากกว่า ถ้าอยู่บนเครื่องบินอย่างนี้ก็เราก็ไม่สามารถที่จะวิ่งเล่นหรือทำอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
ชอบเป็นเครื่องบินครับ เพราะว่าเครื่องบินมีความสะดวกสบายกว่า แล้วก็มีการดูแลหลาย ๆ อย่างที่ดีกว่านั่นเองครับ เป็นการเดินทางที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยกว่าครับ
ชอบนั่งเครื่องบินค่ะ เพราะว่ามันท้าทายตื่นเต้นดี เพราะว่ารถไฟมันเฉื่อยฉะเฉื่อยเฉื่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
ชอบนั่งรถไฟ เพราะว่ารถไฟมันได้บรรยากาศ แล้วก็เหมือนกับว่าเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าวันหยุดพักผ่อนอย่างเงี้ยเราอยากจะใช้เวลาตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับผม
ผมชอบเครื่องบินมากกว่าครับ เพราะว่าเออเครื่องบินเนี่ยให้ความรวดเร็วในการเดินทางอย่างเช่นเออไปต่างประเทศนะครับจากถ้าเรานั่งเรือหรือไปรถไฟเนี่ยไปกี่เดือนกี่ปีอย่างเงี้ยครับเราไปแบบไม่กี่วันก็ถึงแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วเนี่ยครับ
ชอบนั่งเครื่องบินมากกว่าครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันมีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็ safety มากกว่าครับถึงมันจะแบบดูสูงเนาะแต่เออพอเรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบดูปลอดภัยกว่า มันเย็นกว่าด้วย
ถ้าคนเราถูกตั้งคำถามว่าต้องการเดินทางโดยรถไฟหรือเครื่องบินนะคะ จริงๆหมอคิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่แต่ละคนจะตอบด้วยการเอาเหตุผลต่างๆมาพิจารณา เช่นเรื่องงบประมาณ ความปลอดภัย สุขภาพนะคะ หรือว่าความสะดวก เช่น สถานีรถไฟหรือว่าสนามบินเนี่ยใกล้เป้าหมายไหมต้องเดินทางต่อหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าจะให้หมอลองบอกคร่าวๆโดย พยายามไม่นึกถึงเหตุผลต่างๆนะคะ คนที่ชอบรถไฟเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ ชอบชมวิวทัศนียภาพข้างทางนะคะ ไม่เร่งรีบ นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าไปกับกลุ่มเพื่อนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าสังคม อยากมีกิจกรรมที่จะทำร่วมกับเพื่อนๆ เพราะเวลาเราขึ้นรถไฟเราก็จะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้มากกว่าบนเครื่องบินใช่ไหมคะ ส่วนคนที่ชอบเดินทางโดยเครื่องบินก็คือคนที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ อาจจะเป็นคนที่เร่งรีบ แล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปกับ การเดินทางมากนัก
หลายคนก็หลายความคิดเห็นกันไปค่ะ น้องแน่นอยากนั่งอะไรมากกว่ากันคะ
สำหรับแน่นะครับแน่นจะเลือกนั่งเครื่องบินมากกว่าครับเพราะว่าหนึ่งนะครับจะได้ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สองเนี่ยนะครับมันจะเย็น
อ๋อใช่แล้วค่ะ
แล้วมันก็จะทะยานสู่ฟ้าไกลพร้อมกับความแข็งแกร่ง
มาอีกแล้วนะคะน้องแน่นมุกแน่นๆอีกแล้วค่ะ แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ รถไฟเนี่ยก็มีแบบติดแอร์แล้วนะคะ แค่เราต้องเลือกขบวนหน่อยนะคะ บางที่เนี่ยก็ไม่มีค่ะ พี่นะพี่ก็คงจะคิดแบบน้องแน่นแหละค่ะ พี่ชอบเครื่องบินมากกว่าค่ะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเราได้มองเห็นวิวแบบว่าวิวจากบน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 เมฆ
ใช่แล้วครับ
แล้วมันจะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีบริการของแอร์โฮสเตส
ใช่แล้วครับเราเราก็จะได้ทะยาน
ค่ะน้องแน่นค่ะ เชิญน้องแน่นไปทะยานสู่นะคะ
ทะยานสู่ฟ้าไกล
อ่ะน้องฟอนเซตอยากไปนั่งอะไรอะคะ
หนูอยากนั่งทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าเพราะว่าในแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ เขาก็มีแบบขนมมาขายอะไรอย่างนั้นน่ากินน่ากิน แล้วก็แบบ ดูวิวแล้วแบบโหสวยมากๆ แล้วมันอยู่บนพื้นดิน แล้วเราก็จะปลอดภัยมากกว่าอยู่บนเครื่องบิน เผื่อแบบเครื่องบิน แต่หนูก็ชอบเครื่องบิน เพราะว่ามันก็เย็นแล้วก็
ทะยานสู่ฟ้าไกล
สนุกด้วยค่ะ
แล้วก็ทะยานสู่ฟ้าไกล
แล้วก็เร็วด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทะยานสู่ฟ้าไกล
อืมแต่งั้นก็ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีความสงสัยนะคะ หรือว่าอยากรู้อยากเห็นอะไรต้องทำยังไงคะน้องแน่น
ส่งความอยากรู้มาได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลูกโลก และถ้าคำถามของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทีมงานของพวกเราแนะนำมาหาคำตอบ ก็จะได้รับหนังสือดีๆไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าคำถามที่ถามต้องเป็นคำถามที่มีสาระ อย่างเช่นอะไรดี
อย่างเช่นเออเส้นผมเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อย่าง เส้นผมอ่า ใช่แล้วล่ะค่ะ หรือว่าอย่างอื่นก็คือเนื้อเยื่อของเราเนี่ยมีเซลล์มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับติ่งหูเนี่ยเกิดมาได้ยังไง
อะไรประมาณนั้นนะคะถ้าคำถามไหนถูกใจเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่ทีมงานจะหาคำตอบและได้รับหนังสือดีๆไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้ววันนี้ เราก็เอาคำถามของน้องเก่าลัดที่เรา ชอบและภูมิใจมากที่สุดมาหาคำตอบอีกครั้งค่ะ
ใช่แล้วค่ะคำถามว่าอะไรคะน้องแน่น
น้องเกาลัดนะครับเขาถามมาว่าหนูอยากรู้ค่ะให้พี่ๆหาคำตอบให้น้องเกาลัดอยากรู้ว่าทำไมสัตว์ที่หากินกลางคืนทำไมถึงเขาต้องมีดวงตาที่โตโตกว่าสัตว์ทั่วไปที่หากินตอนกลางวันนะครับอย่างนกฮูก sugar glider แบบนี้ครับตอนนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้หาคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยเย้
ไปเล ย
Sis. Yes.
ขอบคุณสำหรับคำถามของน้องเกาลัดนะครับ ที่น้องถามมาว่าทำไมสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนต้องมีดวงตาโตกว่าสัตว์ที่หากินเวลากลางวัน ก่อนอื่นเรามาดูกันว่า ตาเราเห็นภาพได้อย่างไร การมองเห็นจะเกิดขึ้นเมื่อแสงส่องกระทบสิ่งของต่างๆ แล้วสะท้อนมาเข้าดวงตาของเรา ในดวงตาก็จะมีเลนส์ตาทำหน้าที่รวมแสงไปตกทอดที่จอตา ซึ่งจะมีเซลล์รับภาพ และไปบอกสมองอีกทีว่าเรามองเห็นอะไร ในตอนกลางวันแสงอาทิตย์จะสว่างมากพอในการมองเห็น แต่ในเวลากลางคืนจะมีแหล่งแสงเพียงเล็กน้อยจากแสงจันทร์หรือแสงดาว สัตว์กลางคืนจึงจำเป็นต้องมีดวงตาที่โต เพื่อรวบรวมแสงให้ได้มากพอในการมองเห็น นอกจากนี้ สัตว์กลางคืนบางชนิดก็มีเนื้อเยื่อพิเศษคล้ายกระจกอยู่หลังจอตา เพื่อให้สะท้อนแสงกลับเข้าไปที่จอตา เพื่อเพิ่มโอกาสที่แสงน้อยๆในเวลากลางคืนจะกระทบจอตาให้มากขึ้น ในเวลากลางวัน สัตว์ที่หากินกลางคืน จึงต้องนอนอยู่ในรังหรือโพรงมืดๆ เพื่อปกป้องดวงตาที่ละเอียดอ่อนของมันจากแสงอาทิตย์ที่สว่างจ้าเกินไปนั่นเองนะครับ
ตอนนี้นะครับน้องเก่ารัดเนี่ยก็ได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องอื่นนะครับ ส่งคำถามเข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลูกโลก และถ้าคำถามของเพื่อนๆคนไหนที่พวกเรานำหาคำตอบ ก็จะได้รับหนังสือดีๆเหมือนน้องเกาลัดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำคำถามของน้องคนไหนนะครับที่เราประทับใจมากๆเลยนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งนะครับต้องอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ และช่วงหน้าช่วงเปิดโลกรอพวกเราอยู่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เจอกันค่ะ
อืม